สวัสดีครับตาสุขีรีนะครับ วันนี้ จะพาท่าน ไปชม ถนนคนเดินนะครับที่ จังหวัด อุดรธานีนะครับ ข้างหนองประจักษ์ ลอง ตามไปด้วยกันนะครับ หนองประจักษ์เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ เดิมชื่อว่าหนองนาเกลือ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองอุดรธานีนะครับ ต่อมาก็ได้เปลี่ยน ชื่อเป็นหนองประจักษ์เพื่อเป็นเกียรติแก่พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนะครับ ผู้ก่อตั้งเมืองอุดรธานี ตามที่ท่านเห็นนี้ก็เป็น <coughs> บริเวณ รอบ หนองประจักษ์นะครับ ซึ่งถนนคนเดินนั้น ก็อยู่ไม่ไกลนะครับ ตั้งอยู่ข้างๆกับศาลากลางจังหวัดอุดรธานีนะครับ ช่วงนี้เป็นเวลาเย็น ก็มีผู้คน มาเดินในถนนคนเดิน มากพอสมควรนะครับ พวกเราก็มีโอกาสได้ไปเดินดู เลือกซื้อสินค้า ซึ่งสินค้าทั่วไปนะครับก็จะคล้ายๆกันกับบ้านเรานะครับ มีทั้งขนม มีทั้งอาหาร สารพัดนะครับที่เราสามารถ เลือกซื้อได้นะครับ ผมก็เดินเข้าไปนะครับ ช่วงนี้เป็นเวลาเย็นพอดีก็ได้ไป รับประทานนะครับกระเพาะปลานะครับที่อุดร ซึ่ง ก็หน้าตาก็น่ารับประทานนะครับ เสร็จแล้วก็เดินนะครับเดินชมตลาด จนอากาศเริ่มที่จะมืดนะครับ มืด ก็ผู้คนเริ่มที่จะ เข้ามาเดิน มากขึ้น ซึ่งก็จะเริ่ม แน่นนะครับเบียดเสียดกัน ซึ่งสินค้าก็มีให้เลือกมากมายนะครับ ผู้คนก็เดินนะครับมาก นะครับ มีทั้งต้นไม้มีทั้งอาหาร นะครับสารพัดที่เราจะ เลือกชมนะครับ เลือกซื้อมีเอาไว้ ต้อนรับ ซึ่งผมก็ไปดู ก็มีสินค้าที่น่าสนใจเยอะแยะเลย แล้วก็บางอย่างราคาไม่แพงนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ไปก็ ลองเลือกซื้อดูนะครับ ก็เดินทั้งหมดก็เดินกลับมาที่หนองประจักษ์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ บริเวณหนองประจักษ์ก็มืดนะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับถ้ายังไงก็มีโอกาสก็อยากให้ท่านไปชมนะครับ